สวัสดีครับเพื่อนๆชาว TMN ทุกท่าน คืนนี้มาดึกหน่อยนะครับ จะเช้าอยู่แล้วนะครับ คืนนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับ HONDA Monkey นะครับรุ่น Limited นะครับปี 1979 นะครับ มันมีเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยอากาศ 4 จังหวะ ระบบ OHC 49 cc 2.6 แรงม้า 7,000 รอบต่อนาที เกียร์ 4 สปีดนะครับ หนัก 58 กิโลกรัมนะครับ เป็นรุ่น Limited ของ Monkey นะครับเพื่อนๆที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นรุ่นบุกเบิกนะครับผม โดดเด่นด้วยการชุบเงินทั้งตัวรถนะครับ มีเกียร์ 4 สปีดเป็นครั้งแรกของซีรีส์ Monkey นะครับ Monkey จากปี 79 ครับเพื่อนๆเลขสวยมากๆ แล้วก็โดดเด่นด้วยความเงาเล็กน่ารักมากๆเลยครับเพื่อนๆ ใครมีตัวนี้อยู่นะครับในไทยนะครับ ขอชมหน่อยครับเพื่อนๆน่ารักมากๆเลยครับ ไม่รู้ว่าในไทยนะมีกี่ลำนะครับ ถ้ามีสามารถแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ดูความเงานะฮะ หน้าไม้ไฟรงไฟเลี้ยวนะครับ โอ้ย ตามุตามีมากครับ งานดีจริงๆนะครับ สมัยก่อนนะฮะ ประกงประกับนะครับ เป็นโลหะ ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆ ใช้พลาสติกไฟเบอร์น้อยมากๆนะครับยุคนั้น กระจกข้างเดียวนะครับ โอ้โห Monkey Limited นะครับ สุดจริงๆ โอ้ย น่ารักมาก ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมพัฒนาช่องต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับเพื่อนๆ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ